หลวงปู่ผาด วัดบ้านกรวด เป็นพระที่รักสันโดษไม่ยึดติดในลาภยศสรรเสริญ ท่านได้ปฏิเสธการสร้างวัตถุมงคลมาโดยตลอด แต่บรรดาศิษยานุศิษย์ได้รบเร้าหลวงปู่ว่ามีผู้เลื่อมใสศรัทธาในหลวงปู่ ประสงค์อยากจะได้พระเครื่องวัตถุมงคลของหลวงปู่ผาดไว้บูชาเพื่อเป็นสิริมงคล และเป็นขวัญกำลังใจในการดำเนินชีวิต หลวงปู่เลยอนุญาตให้จัดสร้างวัตถุมงคลที่ออกมาภายใต้ชื่อหลวงปู่ผาด วัตถุมงคลหลวงปู่ผาดวัดบ้านกรวด จังหวัดบุรีรัมย์ สายตรงจากวัด เช่น พระเจ้าลิ้นทอง พระผงรูปเหมือน บูชาล็อกเก็ต ด้านหลังมีเกศา ตะกรุด3ดอกผงพุทธคุณ พระเจ้าครองเมืองพญาครุฑเนื้อพิเศษ เนื้อผงปัทมังผสมไม้มงคล9ผงจินดามณี ไม้งิ้วดำ ไม้งิ้วดำโรยผงเกสรดอกดาวเรือง ว่านขุนแผนพรายกุมารบูชา เป็นต้น หลวงปู่ผาด ทิติปัญโย หรือพระครูวิบูลย์ปัญญาวัฒน์ พระเกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งวัดบ้านกรวด ตำบลบ้านกรวด อำเภอบ้านกรวด จังหวัดบุรีรัมย์ ได้มรณภาพแล้วอย่างสงบด้วยโรคชราที่วัดบ้านกรวด หลังได้รับการรักษาที่โรงพยาบาลรวมแพทย์สุรินทร์ ตั้งแต่ต้นเดือนธันวาคม 2557 ที่ผ่านมา หลังอาพาธด้วยโรคชรามานานหลายปี และเมื่อเช้าวันที่ 5 มกราคม พาลูกวัดและศิษยานุศิษย์ได้นิมนต์หลวงปู่ผาดกลับมาที่วัดบ้านกรวด เพื่อทำพิธีสวดมนต์ต่ออายุขัยให้หลวงปู่ผาด จนกระทั่งเวลา 15:58 น.วันเดียวกันนั่นเอง หลวงปู่ผาดได้มรณภาพอย่างสงบ สิริอายุ 104 ปี 8 เดือนกับอีก 2 วัน และก็ 85 พรรษา นับเป็นพระสงฆ์ที่มีอายุมากที่สุดในจังหวัดบุรีรัมย์